Good morning เช้าอันสดใสที่ไต้หวัน Day 3ค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปนั่งกระเช้าขึ้นเขา แล้วก็จะไปสวนสัตว์ไทเปซูกันค่ะ นี่เลยค่ะ นั่งรถไฟฟ้ามาสุดสายสถานีไทเปซู ไปซื้อตั๋วขึ้น Maokong Gondola กันค่ะ เวลาซื้อตั๋วเราต้องซื้อแบบไปกลับนะคะ one day pass คนละ 300 เหรียญ ถ้าแบบคริสตัลแบบพื้นกระจกก็จะบวกเพิ่มอีก 50 เหรียญค่ะ กระเช้าแบบธรรมดานั่งได้ 6 คนนะคะ ถ้าใครมาเป็นคู่หรือมาไม่ถึงเขาก็จะจัดให้เรานั่งรวมกับกลุ่มอื่นค่ะ ส่วนกระเช้าแบบใสนั่งไม่เกิน 4 คนนะคะ นี่บนกระเช้ามีพัดให้ด้วย
เออสวยสวยเคียงสวยมากเลย
เป็นยังไงเธอ รีวิวสิ กำลังแข็งอยู่
อันนี้เสียวจริง เมื่อกี้ยังแบบรู้สึกว่าธรรมดาแต่นี่แบบโอ้โหเหี้ย
ดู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  โอ้ สูงมาก
ไม่เสียวมึงก็อย่าไปมองมันเนี่ยถ้าเสียวอะ
เป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่สูงเกือบเท่าตึกนู้นนะ
อืม
ไทเป 101
300 เมตรอะ
อ่า
นี่โอ้สูงมาก แล้วดูป่า ว้าว ที่ต้นคลิปบอกว่าให้ซื้อตั๋วแบบ one day pass เพราะว่าซื้อแบบ single journey ขึ้นมาเราก็ต้องซื้อตั๋วลงไปใหม่ค่ะ แพงกว่าเดิม <laughs> ตอนนี้บ่าย 2นี่ประชากรที่รอ
เริ่มน้อยแล้ว
ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยมีคนรอแล้ว
เดินเดินเบิร์น